160 บาทจ้า
ส่วนนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นตับนะใส่ตับ อันนี้ผมรวมเครื่องใน100กองตามไม่ทันเลย1
เทพจริงๆพี่
ครับผม จะออกผมอยู่ ก็เราต้อง1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 3 4
รู้ทันครับ
พวกขาทุกอย่างถือว่าเป็นอาจารย์หมดนะ
อืม
โอ้โห นะครับ
ความไวนะของกล้องผมจับโฟกัสไม่ทันเลยอะ
พี่ก็ ครับผม
โซนนี้ก็จะเป็นหมู
พี่เป็นต้มแซ่บลวกจิ้มครับผม
ส่วนลูกค้าชอบไม่ขมไม่ชอบอะไรนะ
บางคนขอก็มีลูกค้าขอสั่งเองเลยไม่ใช่สูตรของปลาคานะ
ร้านพี่สรพันธ์ขั้นเทพนะครับ
ร้อยเดียวครับผม
อันนั้นฝั่งนั้นเป็นหมู
สวัสดีครับคลิปนี้เดินเอียงออนทัวร์เราอยู่กันอีกครั้งนะครับกับร้านสรพันธ์ขั้นเทพนะครับ ร้านลาบ ชื่อดังนะครับย่านตลาดท่าดินแดง17นะครับ มีทั้ง ลาบขมต้มแซ่บนะครับ ที่นี่ก็จะมีทั้งเนื้อทั้งหมูเลยนะครับก็ แยก
60
เตาแยกหม้อเลย เดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันนะครับ
อันนี้จะเป็น
เป็นอะไรพี่
ลวกจิ้ม
ลวกจิ้มนะครับ
น้ำจิ้มขมอำลำ ครับก็จะมี เอ็นแก้วมีอันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบ
แล้วแต่ลูกค้าชอบเลย
ลูกค้าชอบเลือกได้ ตามใจชอบเลย ตอนนี้ก็จะเป็นลวกจิ้ม60รวมเครื่องใน
นี่ก็ลูกค้าสามารถจะเลือกได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ต้มใช่ไหมพี่
อันนี้เป็นต้ม
เนื้อต้มนะ
ครับผม
ขายขีดเท่าไหร่ครับพี่ตอนนี้
40 บาทเหมือนเดิมครับไม่ไปไหนครับ
40 บาทเหมือนเดิมนะครับเนื้อต้มนะ
ครับนี่เนาะนี่เนาะเป็นเนื้อต้มแบบนี้
ก็จะมีเครื่องในมีอะไรบ้างครับพี่เครื่องใน
มี อ๋อมีปอดมีม้ามไส้แล้วก็ พุงดำพุงขาวตับเหล็กโอ้เยอะ จี้ม้ามอะไรอย่างเงี้ยครับผมครบแบบทุกอย่างเนาะ ครับผม
ส่วนนี้เป็นอะไรฮะ
อันนี้เป็นตับนะใส่ตับ แล้วก็
เป็นลาบครับอันนี้
อันนี้จะเป็นเครื่องในเนาะ แล้วแต่ลูกค้า
ตัวนี้จะลาบใช่ไหมครับนี่
อันนี้จะเป็นลาบขมเนาะขมกลางเป็นลาบดิบเนาะขมกลาง สำหรับลูกค้าจะเอาสับก็ได้ ถ้าสับก็จะเป็นลาบขมกลางธรรมดาลาบเลือด แต่ถ้าหั่นเป็นชิ้นๆก็จะเป็นก้อยเลือดแต่ถ้าเลือดเยอะก็จะเป็นก้อยซกเล็กแทน นะครับ
ซกเล็กนะ
ครับก้อยซกเล็กนี้จะคำว่าซกเล็กนี้จะเพิ่มเป็นเลือดเนาะ
เครื่องแน่นเหมือนเดิมครับ
เพิ่มเลือด เพิ่มเลือดอย่างเดียวคำว่าซกเล็กเนาะจะเปลี่ยนเป็นเลือด ครับผม อันนี้ หนึ่งสอง นะเผ็ดๆเลยให้พี่เขา อันนี้ขมกลาง ขมกลาง1 2 3ครับผม อันนี้1 2 3ใส่เพี้ย
ใส่เพี้ยเยอะๆ
ใส่เพี้ย ครับผมมีเพี้ยครับขมกลาง
ผมกลางครับ
มีเพี้ยมีเลือดเลือดไว้เครื่องขวดนะ
วันนี้มาไม่ลืมเลือดนะครับ
ไม่ลืมวันนั้นลืมเนาะ
วันนั้นผมมาแบบ
อ๋อพี่จำได้วันนั้นน่ะมาลืม
ผม ถ่ายไปได้ครึ่งเรื่องครับ
ครึ่งเรื่องแล้วลืมเลือดวันนี้ไม่ลืมแต่เลือดยังไม่มา
เลือดยังไม่มาเลย วันนี้ไม่ลืมแล้ว
วันนี้มาพร้อมครับผมวันนี้มาพร้อม
วันนี้เครื่องพร้อมครับ
เครื่องพร้อมนี่60 บาทนะครับ60 บาท
บาท
60 บาทก็ไม่ใช่
ก็เริ่มต้นกันที่60 บาทใช่ไหมพี่
ครับผมถ้าเป็นลาบเนาะ
ลาบ60 บาท
ลาบก้อย60 บาทครับถ้าซอยจุ80ขึ้นไปครับ
แต่ถ้าเนื้อก็สั่งกันที่1 ขีด40 บาท
ได้ ครับ เนื้อต้มนี่4ละ 40
หมูก็ราคาเดียวกันใช่ไหม
หมูจะถูกกว่า30 บาท
อ๋อ30 บาท
เนื้อจะ 40ครับ
เนื้อสิเพราะถ้า
พี่เอาจานนี้เนาะขอโทษครับ เอาเป็นเปรี้ยวเนาะ ไม่ขมน้ำข้นไหมน้ำใสเปรี้ยวจัดใช่ไหมพี่ เผ็ดน้อยหรือเผ็ดมาก เผ็ดมากรสจัดน้ำใส
กินที่นี่แล้วกินที่
เปรี้ยวจัด เปรี้ยวจัดเผ็ดมาก
กินที่นี่แล้วกินที่บ้านอีกป่ะพี่
น่าอร่อยมากนะก้อยเนาะ
นี่เสร็จแล้วใช่ไหมพี่
อันนี้ไส้นี่บ้าเสร็จแล้วครับผม ไอ้ เรียกเพื่อนนะไส้นี่บ่
อ๋อ
ชิมบ่ชิมบ่ ลองชิมที่ขาดเหลืออะไร ชิมกับยกโป้ให้ช่อง YouTube เพื่อนน้ำนะ
เยี่ยมเลย
ครับผมไอ้แล้วออกมาเลยโอ้ย
เป็นไงพี่ เยี่ยมเลย
ได้เลยบอกครับผมใส่นี่เลย
รสชาติเข้มข้นเหมือนเดิม
ครับปกติก็มีถ้วยให้อยู่เด้อไอ้คือเอานี่มาขึ้นเป็นอะไร
อันนี้พี่เข้ามาเองเหรอพี่
ครับผม <laughs> พี่เขาเตรียมมาเองนะไม่ใช่ของพ่อค้า
อ๋อพี่เขาเตรียมมาเอง
พี่เขาขายร้านข้างๆร้านข้างๆอันนี้เป็นข้าวมันไก่หรือข้าวผัดไม่รู้เนาะแต่นี่ข้างในเนี่ยเป็นของดีนะเป็นลาบดิบนะพี่น้องเด้อ
ผมก็ว่าแปลกๆเหมือนห่อข้าวมันไก่เลย อ๋อ ลาบดิบครับ
อย่าจะคิดว่าหัวหมูเด้อครับเด้อครับผมขอบคุณหลายๆเพิ่นเตรียมมาของพ่อค้ามีถ้วยให้อยู่แล้วเนาะอันนี้เป็นรสจัดน้ำข้นเปรี้ยวจัดเผ็ดจัด
ขอบคุณครับ เชิญครับเลือกได้เลยนะครับ
โอ้ยน้ำใสใช่ไหมน้ำใสครับผม อันนี้100 เดียวครับแม่100 เดียวเนื้อล้วนๆครับ100 เดียว100 เดียวเนื้อล้วนๆเขาแถมเนื้อให้ได้ครับผม
อันนี้พี่เขาสั่ง เนื้อล้วนๆครับ
เนื้อล้วนๆรสจัดน้ำใส
เป็นต้มใช่ไหมพี่อันนี้
แต่ ฮะ
เป็นต้มนะ
ครับผม โอนได้แล้วเนาะโอนสำรวจสำเร็จ100สรพันธ์ครับผม แป๊บนึงไงต้มไปเลยเป็นน้ำใสเนาะ ชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กบอกพ่อค้าได้จ้าเลือกได้เรื่อย รสจัดน้ำใส ครับผม
พี่แล้วถ้าลูกค้าบอกหั่นสัก2 เซนครึ่งทำไงเนี่ย
อ๋อได้เหมือนกันครับบางท่าน
รู้มืออยู่
ครับผม บางลูกค้าบางท่านมาก็ไม่หั่นเลย
ต้มเป็นชิ้นไปเลยเหรอพี่
เอาลงแล้วก็ปรุงใส่ถุงไปเลย เพราะว่าเขาจะต้องไปปรุงอีกทีหนึ่งเอาน้ำเยอะไหมพี่หรือน้ำน้อย น้ำเยอะได้ถ้วยครึ่งเนาะเป็นรสจัด รสจัดนี้จัดให้เลยนะนี่เนาะจัดเผ็ดจัด เป็ดจัดเค็มได้น้ำถ้วยครึ่ง แล้วก็เปรี้ยวจัดนะครับเปรี้ยวจัดจะอยู่ประมาณ ไล่ดูไปนะครับน้ำใสใส่ข้าวคั่วไหม น้ำใสใส่ข้าวคั่วนะ น้ำใสไข่ข้าวคั่วก็จะประมาณนี้นะครับผม กันลืมเนาะอันนี้จะเป็นน้ำใสใส่ข้าวคั่ว
กันลืม ครับไม่ใส่เลือดเนาะนี้
รสจัดเปรี้ยวจัดไม่ใส่ครับสำหรับลูกค้าที่ไม่ชอบเนาะ
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าชอบก็ได้บอกได้ จ้าก้อย100ต่อไปเป็นก้อย100เอาเนื้อกับริ้วจะมี2ริ้วครับพี่ เอาริ้วดำกับเนื้อเอาขมหรือเปรี้ยวครับ เนื้อขมเนาะเอ้ยเอาขมเนาะ
มีริ้วดำกับริ้วขาวใช่ไหม
ริ้วดำครับผมริ้วดำจะเป็นประมาณนี้ครับ
อ๋อนี่ไงพี่ ริ้วดำริ้วขาว
สบายนางดำ แล้วก็สบายนางขาวก็จะเป็นแบบนี้
อืม
สำหรับริ้วขาว
ขาวไม่เอาพี่
ขาวแบบนี้ก็สามารถที่จะใส่ต้มได้นะครับขาวไม่เอาเนาะตับไม่เอาบ่ครับ เอาตับนิดหน่อย ตับนิดหน่อยเนาะ ขาดตับไม่ได้เนาะจะแซ่บนะครับเอาขมหลายไปไหนเงี้ย เอียดมั่งเนาะ
สับเขียงเกือบระเบิด
อ๋อครับผมเพราะว่ามีดมันบ่เข่านะครับ มีดมันไม่เข้าโอ้ยบ่แมนเอามีดไม่คม
มีดมันไม่คมนะครับ
<laughs> ครับผม มันนั่นนะมีดไม่เข้า นะมีดไม่เข้ามันอีสานเหรอเนาะครับเนาะนี่มีดไม่คมอันนี้ก็สับบ้างอันนี้มั่งเนาะ ครับผมแล้วก็ จะประมาณนี้เนาะแล้วก็1 2 3เปลี่ยนได้เนาะ1 2 3อันนี้ได้แค่1นะไป 3ไม่ได้นะครับผมแล้วก็ขมกลางนะ1
ครับ
2 3 1 2 3 1 2 3ครับผม จำ
อันนี้ไม่ใช่สูตรเลขคณิตอะไรนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นก้อยคณิต
<laughs> ก้อยคณิตนะ
<laughs>
มีแบบ1 2 3 1 2 3เลย
ครับเป็นก้อยคณิตเนาะ ครับผมเป็น
ไม่ได้สูตรเชียร์อะไรใช่ไหมพี่
ครับผมสุดเชียร์ลีดเดอร์เหรอ อย่าเอาสูตรก้อยพ่อค้าไปเชียร์ลีดเดอร์เด้อ1 2 3 1 2 3แล้วเต้นได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะประมาณนี้เนาะครับผม
ก็ยังสนุกเหมือนเดิมนะพี่
ครับผมเพลิดเพลินสนุกได้ครับ
<laughs> อันนี้เห็นบอกว่าลูกค้า request มาให้ใส่แมสกับถุงมือใช่ไหมพี่
ครับผมก็บอกขอถุงมือหน่อยจะได้ดูดีขึ้น
อ๋อ ก็ได้ดูดีขึ้น
ไม่ใช่ใส่ถุงมือขับมอไซค์แต่จริงๆแล้วไม่ได้ขับมอไซค์เนาะใส่ถุงมือขายลาบ แต่พ่อค้าก็เห็นลูกค้าว่า ลูกค้าคือพระเจ้าก็
ครับ
take care ให้แล้วก็มีผ้าซับเหงื่อ
ซับเหงื่อให้นิดหน่อย
ต่อไปก็มีหมวกเนาะ
มีหมวก
ตอนแรกก็บอกให้เอา
นึกว่าเชฟโรงแรมนะพี่ <laughs> ถ้าใส่ขนาดนั้นเลย
ครับ ครับผม ก็อันนี้ใส่พริกนิดเดียว รสจัด
ค้ากันมากันอยู่เรื่อยๆนะครับตอนนี้
ครับผม ก็ลูกค้าก็เรื่อยๆนะครับผม
เรื่อยๆเหมือนเดิม
ครับก็เหมือนเดิม
เครื่องในแบบครบเลยนะ หม้อนี้
ครับครับครับครบเลยครับผม รสจัดน้ำใส ขมกลาง น้ำถ้วยครึ่งนะครับผมเป็นน้ำถ้วยครึ่ง เผ็ดนิดเดียวนะพี่ พอบ๊อบปะนี่พ่อบอ ครับแต่เอาเป็นขมกลางเนาะ
ขมกลางนะเดี๋ยวไปดูสูตร
น้ำใสใส่ข้าวคั่วบอ ใส่จ้า อันนี้เป็นขมกลางนะครับ1 2 3 1 2จะไม่เหมือนลาบนะ จะแตกต่างเนาะครับผมใส่ข้าวคั่ว
แตกต่าง ไม่ได้สูตรเชียร์ลีดเดอร์นะครับ
ครับสูตรเชียร์ลีดเดอร์
บอทุเรียนแล้วซื้อก้อยแล้ว220แล้วหมดงบ
จ้าหมดงบแล้วครับ
เออวันหน้าค่อยมาใหม่
เตี้ย มาอุดหนุนลาบคือเก่าเด้อจ้าขอบคุณหลายๆมาแต่เดินทางไกลวะเนาะลูกค้า
มาจากของสารจ้ะ
ปานมาจากคลองสานเนาะขอบพระคุณหลายๆนะครับผม ได้พิเศษเนาะ ครับผมขอแจ่วไปนำเนาะจากซ่อนเครื่องเพิ่นไปจำ สำหรับลูกค้าเดินทางมาจากคลองสานเด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ในส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องในหมูนะ ก็ขีดอันนี้ขีดละ30ใช่ไหม
ครับผมขีดละ30
30ครับแต่ถ้าเป็นจะเนื้อก็จะเป็นขีดละ40 บาท
ซอยจุร้อยหนึ่งแก้วผมยังครับ ผมเผ็ดผมจำได้บ่
นี่ ไส้ก็มีนะครับ
กลางๆเอา100เนาะรวมเครื่องในเนาะ น้ำจิ้มซอยจุ1ถุง เหลือกลับนี้เนาะ100
ตัวนี้ก็เป็นน้ำจิ้มเนี่ย
ครับผมน้ำจิ้มครับยึดหลักที่ขมกลางได้ไหมนะตัวนี้ครับผม
ใช้ ของขมกลางเราแยกได้ไหม
ครับผมแยกได้ครับ
แยกได้นะขมกลาง ซึ่งร้านนี้เองก็จะ แยกนะครับ ทั้งหมูทั้งเนื้อนะครับ นี่ก็จะเป็น2ร้านนะครับ ร้าน1ร้าน2ของพี่สรพันธ์ขั้นเทพนะครับ ครับเชิญครับ
100น้ำจิ้มขมกลาง
ก็มีทั้ง เนื้อสดก็มีนะ เครื่องในสดนะครับ ก็มีเป็นลาบเป็นอะไรเงี้ย สามารถจะเลือกได้ครับ ว่าเอาอะไรบ้างครับ
เอาได้ให้หมดเลยครับ ได้น้ำใส่ผงกลาง ใส่ข้าวคั่วชิมไหมเอ่ย บอชิมหน่อยเนาะ
ลูกค้าเยอะนะครับตอนนี้
นี่ครับผมกลาง
ลูกค้าแบบเต็มร้านเลยนะ เชิญครับ ลูกค้าเพียบเลย มุงกันแน่นร้านครับ
ต่อไปเป็น ต้มเนาะของง่ายเนาะรสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางเผ็ดน้อย
เปรี้ยวกลางนะครับ อันนี้เปลือกบางเลย <laughs> งงไปหมดแล้ว
ครับผม เปรี้ยวกลาง
เปลือกไม่บางนะพี่ อันนี้ไม่ใช่ทุเรียนเลย
อ๋ ออันนี้ไม่บางครับเปลือก อันนี้เนื้อล้วนๆอันนี้มีแต่เนื้อล้วน
เอา
ๆได้ครับผมเดี๋ยวเด้อรสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางเผ็ดน้อยรสจัดน้ำถ้วยครึ่ง เผ็ดน้อยนี่นะได้มาเผ็ดน้อยรับออเดอร์จ่ายตังค์ไปแล้วเปรี้ยวกลางเผ็ดน้อยน้ำใสจะเป็นลักษณะนี้นะครับ
ครับ อืม
น้ำใสกับใสอีหลีนะครับใสแท้ๆนะ ใสติ้งลิงเลยโอ้ยมอแมนนะ เอาก้อยนำ เท่าไหร่ครับ60เมื่อกี้นี่ใกล้ใคร100ของพี่เอารอแป๊บ หนึ่งเนาะฉันเนอะเดี๋ยวตามคิวไปหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
เอา60รวมเครื่องในหน่อยเนาะ60รวมเครื่องในครับผมขออนุญาต มีตับนำนะครับผมไม่ใช่ตับนำครับตับ
อืม
เป็นเนื้อ ครับผม ครับผมอันนี้ก็
อันนี้เขาเรียกว่า
ก้อย60รวมเครื่องใน ต้ม80 บาทครับ อันนั้น80เนาะเห็นเยอะๆนั้นนะคิดแค่80ครับผมมีตับมีเครื่องใน คูเทนาหาคูเทนาหน่อย เอา ผมกลาง ใช่ไหมครับ ไอ้เปรี้ยวกลางใส่เลือดได้นะ เผ็ดได้รสจัดเปรี้ยวกลางของง่าย100เอารสชาติไหนครับ ผมจัดดีเลือดเยียได้ทุกอย่างโอเค ผมจัดไปเลยครับผมอันนี้เปรี้ยวจัด ฝั่งนี้เปรี้ยวจัดนะครับอันนี้เป็นเปรี้ยวจัดเผ็ดได้นะตัวนี้ตัวนี้เผ็ดได้ เปรี้ยวจัดใส่เลือดขอเลือดด้วย อันนี้เป็นเปรี้ยวจัดเลยพี่เขาบอกขอเปรี้ยวจัดจัด เพี้ยใส่ไม่ได้นะครับเพราะว่าเพี้ยจะออกขมอยู่
อืม
ก็ใส่เลือดเลือดได้ไหมเลือดได้เนาะ อันนี้จะเป็นเปรี้ยวจัดใส่เลือด ประมาณนี้ครับ อันนี้ก้อยมะนาวก้อยมะนาวโอ
อืม้
ยลืมสับเนาะลูกค้าโอ้นะ โอ้
มาเป็นดุ้นเลย
โหเดี๋ยวเมื่อไม่เห็นเนาะไม่เห็นเนาะ ไม่เห็นไม่เห็นกล้องไม่เห็นเนาะกล้องไม่เห็น เมื่อกี้กล้องก็ไม่เห็นนะกล้องตามไม่ทันเลย กล้องตามไม่ทันเลย1 2 กล้องไม่เห็นกล้องตามไม่ทัน พ่อค้าเร็วมากเอ้ยเร็วมาก โอ้โหเปรี้ยวนะครับ
ไปสัก
ก้อยสุ่มนะครับนี่ก้อยมะนาวก็น่าอร่อยเหมือนกันครับ
60 80 100ครับผม
บ่ต้องขมอย่างเดียวแซ่บเนาะเปรี้ยวก็อร่อยครับผม
ลงเครื่องในได้นะครับ ลงเครื่องในได้
ชิมดูไหมครับพี่
ผมจัดผมกลางครับผม
ชิมไหมเอ่ย
เอาไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ครับผม
ลาบ
รวมเครื่องใน
ฮะ
ลงเครื่องใน60 บาทไม่เผ็ดผม
เชียร์ให้พี่เขาหน่อยเลย
เดี๋ยวจะพูดไปนะที่สองที่สามครับผม
เครื่องใน100ขมจัดบ่ เผ็ดได้บ่
เผ็ดจัดตามสูตรทุกอย่าง
ตามสูตรทุกอย่างโอเคครับผม ตอนนี้ครับผมเครื่องใน ผมจัดเผ็ดจัด100โอเค เนี่ยเป็น100รสจัดเผ็ดจัด ผมจัดทุกอย่างแล้วก็ต่อไปเป็น
ลาบ60ไม่เผ็ดผมจัดรวมเครื่องใน
ลาบ60ผมจัดรวมเครื่องในครับ
แต่ไม่เผ็ด
แต่ไม่เผ็ดเนาะ อันนี้ผมจัด มุนแน่ไม่มุนแน่เนาะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้นะครับ ผมจัดนะครับ
โคตรอันนี้เลย
2 3แล้วก็1เนาะ
ขั้นเทพจริงๆพี่
นะครับผม1 2 3ครับผม ครับผม
ใช่
1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 6 7 3 4ครับผมโอ้ลง
เออ สูตรไม่ได้ สูตรมาริโอ
เชียร์ลีดเดอร์ เชียร์ลีดเดอร์ครับ
เสียงอยู่ไหนอะพี่
ฮะ
เสียงอยู่ไหน
เบ้าลายเสียงไปเมื่อละ พ่อค้าไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับผมเหรอโอ้ยคนลูกค้ายิ้มเลย
แมนอยู่บ่
ลูกค้ารู้ทันครับ
แมนอยู่วะ
แมนบ่เนาะ
พ่อค้าเป็นคนไม่ชอบพูดนะครับ
ไม่ชอบพูดน้อย
ไม่ชอบ
พูดหลายๆบอก
แต่ที่ถ่ายมา10 นาทีนี่ก็ไม่หยุดเหมือนกันนะ
ครับผมไม่หยุดพูดเลยใช่ไหมไม่ใช่ไม่หยุดครับอันนี้อาจารย์
อืมข้าวคั่วใช่ไหม
นี่คืออาจารย์หมดครับ ทุกอย่างถือว่าเป็นอาจารย์หมดนะ
อืม
หลายได้อเนาะ
โอ้โห นะครับ
ความไวนะของกล้องผมจับโฟกัสไม่ทันเลยอะ
พี่ก็ ครับ ครับผม
ความไวอะ
ความน่าอร่อยก็ยิ่งไวกว่านี้อีกครับผม
ฮะ
ขี่กระตืองนอนบ่หลับเลยครับ เห็นแล้วนะครับ ต้องรีบ
ที่กระตือต้องควบกับ 40ไปนะพี่
ต้องรีบตื่น ก็มองง่ายๆว่ากันถ้ากันขาขี่กระตือจังน้อยกับ40เนาะ2 ซาวนะครับ2 ซาว แต่อย่าเกินนะอย่าเกิน2 ซาวนะ ถ้า4 ซาวเนี่ยนะพรุ่งนี้ลางาน ไปทำงานไม่ได้ครับ4 ซาว
น้ำได้ครับ
รวมเครื่องใน
โซนนี้ก็จะเป็นหมู
ได้ครับผมเผ็ดกลางครับ
จัดให้เลยครับเผ็ดกลางๆตัวนี้เป็นอะไรลวกจิ้มป่ะ
เป็นลวกจิ้มครับผม
อ๋อนี่เป็นเครื่องในหมูเนาะ
ครับผมเครื่องในหมูครับตัวนี้100 บาทครับผม ตัวนี้อยู่ที่3 ขีดกว่านิดๆครับผม
อ๋อตัวนี้ก็จะประมาณ100 กว่าบาทได้ไหม
ครับผม100 กว่าบาทคิดแค่100
เฮ้ย
เดียวผมตัวนี้ครับ
ประมาณ 100
ครับผม
เขาขีดละ30 บาท อันนี้ลูกค้าก็เลือกรอมานะครับ <laughs> ขีดละ30 บาทแล้วเป็นหมู
เอาน้ำจิ้มขมไหมปะน้ำจิ้มขมน้ำจิ้มขมนะ
อันนี้อะไรเป็นเพี้ยใช่ไหมน้ำจิ้มเพี้ย
ครับผมดีดีเพี้ยผมผสมกันนะตัวนี้
อ๋อ
แล้วก็น้ำจิ้มขมถุงนึง
ขอแยกต่างหากให้
ครับผม
แยกกับน้ำจิ้มเผื่อลูกค้าไปใส่มากน้อย
ครับผม
มีก็แยกเพี้ย
น้ำจิ้มผมกลางพี่หลังจิ้มผมกลางมานะตัวนี้
นี่ตัวน้ำจิ้มก็ทำไว้แล้วเป็นขมกลางแล้ว
มีดีครับผม แล้วก็แยกดีให้ด้วยเผื่อกินขมจัดจะได้เติมเองได้ครับผมตัวนี้
จะได้ไม่ขมมากเนาะ
ครับผมผมกลางพอดีครับผมตัวนี้ผมจัดตรงนี้โซนนี้มี เสริมให้ครับ
นี่เป็นลวกจิ้มนะ
กลางน้ำ อันนี้90 บาทผม3 ขีดครับ
เท่าไหร่นะครับ
90 บาทครับผม
ครับ
นี่เป็นต้มแซ่บลวกจิ้มครับผม
ต้มแซ่บครับ
เป็นรสอ่อนรสกลางรสจัดดีครับ กลางน้ำข้นน้ำใสครับผม รสกลางน้ำใสเผ็ดน้อยนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้มนะ
ครับผมตัวนี้ต้มเผ็ดน้อยรสจัดน้ำข้นเผ็ดน้อยครับผมตัวนี้70 คิด60 บาทครับผมตัวนี้ครับ ลูกค้าประจำเลยตัวนี้
<laughs>
รสจัดตามสูตรน้ำข้นได้ เผ็ดน้อย
ก็ต้องทวนสูตรให้ลูกค้าตลอดนะครับ
ครับผม
เผื่อลูกค้าชอบไม่ขมไม่ชอบอะไรนะ
บางคนขอก็มีลูกค้าประจำคนหนึ่งที่สั่งเป็นรสจัดแต่พริก6
อ่า
ช้อน
อ่า
น้ำใสเขาสั่งเองเลยไม่ใช่สูตรของลูกค้านะ
อ่า สั่งเป็นสูตรเขาเอง
ครับผมสูตรของลูกค้าเลยลูกค้าจำเองทำเองครับผม
ลูกค้ามาทานประจำก็จะรู้นะว่าใส่อะไรบ้าง
ครับผมสั่งเองเลยครับคนนั้น
เหมือนสั่งร้านกาแฟเลยหวานน้อยหวานมาก
ครับผม ตามสั่งของลูกค้าทุกอย่างนะ
<laughs> อืม
แต่ทำต้มหมูแต่ขอเป็นขมได้นะครับ
อ๋อ อันนี้ส่วนของหมูนี่ก็มีเลือดใช่ไหมมีน้ำตก
ครับผมเป็นเลือดหมูโดยเฉพาะนะครับ
เอาเป็นเลือดหมูเลย
เลือดเนื้อพอเนื้อผม
อืม แยกเลยนะ
แยกครับผมแยกทุกอย่างครับหม้อก็แยกนะหม้อต้มหม้ออะไรก็แยกครับผม
ใช่
เขียงก็แยกนะครับ
แต่ทางร้านก็จะแยกหม้อให้นะ หมู ดีครับ เนี่ยแยกหมูแยกเนื้อแยกหมูเลยเนาะ
ครับผมแยกทั้งสองหม้อครับ
ครับ
ตัวนี้ก็เปื่อยครับผมตัวนี้ต้องเปื่อย
ตัวนี้อะไรเหมือนหัวใจเลย
เป็นลิ้นครับผมตัวนี้ลิ้นครับ
ฮะอ๋อเป็นลิ้น
ลิ้นหมูครับผมมันอยู่ก้นหม้อมันเปื่อยครับทีนี้
อ๋อแค่นี้เป็นไส้เนาะ
ครับผมใช่ครับถ้าของเปลี่ยนฟรีรับประกันทางร้านนะครับเป็นไส้
อืม
รสจัดน้ำใสเผ็ดน้อย ชูรสช้อนเดียวอ่ะพอแล้วพอแล้ว ครับผมน้ำใสเผ็ดน้อย
โอ้ น้ำใสเผ็ดน้อยนะครับ
จะได้ช่างได้ครับ ต่อไปได้ครับผมสักครู่ครับ สักครู่ครับผม 70ที่60 บาท
ขายดีจริงๆอะ <laughs> มากี่ครั้งกี่ครั้งก็
ครับผมสวัสดีครับ
อย่างนี้ตลอดนะครับพี่ ร้านพี่สรพันธ์ขั้นเทพนะครับ
100 เดียวครับผม
ตัวนี้เป็นน้ำใสนะ โหน่าทานมาก
ผมแซ่บลองชิมอย่างนานเลยนะครับ ครับผมสวัสดีครับผม จะดำครับผมตัวนี้ต้องเป็นกองเหมือนเดิมครับ
ไม่ใส่เลย น้ำข้น เดี๋ยวพ่อค้าแยกให้จ้า แยกให้เนาะ
นี่90 บาท เป็นน้ำข้นน้ำใสพี่
ไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่ขมไม่ใส่เลยครับสรุป
น้ำข้น รสจัดน้ำข้นนะครับ
อร่อยแล้วเนาะอร่อยแล้ว เอาลาบไปต้มเยอะแล้วแม่
แป๊บนึงแป๊บนึงระดับปรุงต้มช่วยดีก่อน
เอาต้มเลย
น้ำข้น1 2 3 4
ได้ครับผมเดี๋ยวดูให้เนาะ
ได้ตามสูตร ได้ผมสักครู่ครับพี่ ส่วนไหนครับ
เลือกไปเลยทำความสะอาดด้วยทำความสะอาด
ปลาเสร็จแล้ว
60หรือ80 60 60 100 บาทอันนี้เคลียร์ไว้ก่อนเอาเป็น3ชุด แล้วก็ครับเดี๋ยวเนาะ เอาหม้อนี้ก่อนเนาะหม้อนี้รสจัดขมนิดเดียว หม้อนี้มาไกลนะครับหม้อนี้ของฝากนะครับอันนี้
ไปไหนอะพี่ฝากหน่อย
ของฝากของฝาก ฝากมาทีเดียวเลยไม่ต้องต่อนะครับถ้ามาใครมามันแล้วคิวยาวก็ฝากทีเดียวเลย3หม้อไปเลย
ตามหม้อไปเลยนะ
ครับผม3หม้อนะครับ1 2น้ำน้อยน้ำไม่เยอะ
น้ำพอดีค่ะ
น้ำถ้วยเดียวเนาะรสจัดเผ็ดได้โอ้คือเผ็ดหลายเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะกินได้
โอเคกินได้นะ ขมน้อยน้ำข้นนะครับผม อันนี้เป็นขมน้อยน้ำข้นนะลูกค้า จะเคลียร์ให้ขมน้อยน้ำข้นขมน้อยอยู่ที่1หยดพอ ครับผมอยู่ที่1หยด
ผมจะน่าตกใจ
ครับผมแต่หยดเดียวนี่นะ สุดยอดครับหยดเดียวนะครับหยดจึกนึงครับ แห้งแห้งกับปานตูนซักไปเลยเนาะ น้ำน้อยน้ำพอดีน้ำขลุกขลิกสดพอดีสดไปใช้กับมีแต่ตอนครับ
เอาน้ำอีกหน่อยก็ได้พี่
เพิ่มอีกหน่อยเหรอครับถ้าเพิ่มอีกหน่อยก็ต้องเพิ่มอีกหน่อยเหมือนกันครับผม
เพื่อไม่ให้
งั้นเป็นน้ำถ้วยครึ่งก็แล้วกันนะ พ่อค้ารีบก็เหมือนวิ่งรีบเหมือนวิ่งช้า จริงๆแล้วก็ครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะครับเด้อสวัสดีครับด้วย เดี๋ยวรออีก3ชุดแป๊บนึง แยกก็แยกเนาะรวมก็รวมครับผมอันนี้เป็น3ชุดเลย รสจัดน้ำข้นผมจัดตอนนี้น้ำถ้วยเดียวไม่ได้แล้วครับตอนนี้ พี่เขาบอกไม่พองั้นต้องเอาเพิ่มว่ากัน เพิ่มก็เพิ่มนะครับได้ถ้วยครึ่ง เอาท่อพญานาคจูบเด้อบ้านยังเสียนตอนนะครับ เครื่องสูบน้ำสูบ1ครึ่งครึ่งนะครับผม1ครึ่งครึ่งคือกันเอาจะเครื่องมาเพิ่มนะครับผม กล้องจับไม่ทันแล้วครับ
กล้องมัวไปหมด <laughs> ไวจัดนะ
กล้องมัวไปแล้ว 1ครึ่งครึ่งนะครับผมครึ่งนะครับ1 2ครับผม กล้องมัวแล้วครับตรงนี้ กล้องบอกว่า ต้องได้ stop แล้ว กล้องบอกต้องได้ stop ดูแล้ว ถ้าจะดูตามจริงๆนี่ไม่ทันนะครับ
ว่าจะลอกสูตรกันไม่ทัน
ไม่ทันต้อง slowly แล้ว
<laughs>
ลอกไปเรื่อยๆลอกไปเรื่อยๆมาบ่อยๆครับเดี๋ยวก็จำได้ที่อื่นก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมา พอกลับมาเห็นคิวยาวก็ อย่าใจน้อยนะครับคุ้มค่าในการรอเนาะขอให้รอนะครับ พ่อค้าก็ตอนนี้กำลังเร่งก็เร็วมาอุ้ยชนกล้องเลยครับผม ไม่เป็นไรเนาะขอโทษนะครับผม
อร่อยทะลุกล้องอันนี้
อร่อยทะลุกล้องเลยเมื่อกี้นี้ครับผมผ้ากีฬามัน อร่อยแบบทะลุกล้องนะครับผม1 2ครับผม ครับผม ครับต้อง ทะลุกล้อง มาได้ครับข้นครับผมหน่อยเดียวครับผมเนี่ย ผมหน่อยเดียวแต่ถ้าผมอ่อนๆจะเพิ่มอีกหยดนึง น่าอร่อยครับมาก
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของช่องเดินเอียงออนทัวร์ yummy นะครับก็สามารถที่จะมา ชิมกันได้นะครับร้านสรพรรณขั้นเทพนะครับร้านนี้ก็จะมีทั้งเนื้อทั้งหมูนะครับมีทั้ง ลาบก้อยลาบขมนะครับมีต้มแซ่บก็มีนะครับก็มีทั้งเนื้อและหมูนะครับ ตัวร้านเองก็จะอยู่ที่ตลาดท่าดินแดง17นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆคลิปใหม่ๆของทางช่องเราครับ